โอเค สวัสดีครับ พวกผมนะช่องไอเจมนะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมาทำการ ทดสอบนะครับ การเปิด ไอ้แคปซูลฟรีนะแคปซูลฟรีที่แบบเขาเรียกว่าอะไร แค่เรา จอดเฉยๆอ่ะแค่เราจอดเฉยๆมันก็เปิดได้นะครับ คืออันนี้นะฮะ นี่เนี่ย เงื่อนไขคือแค่คุณออนไลน์ครบ 20 นาทีก็จะได้ 1 แต้มนะครับ หรือว่าจะรอครบ สะสมครบ 5 แต้มเพื่อเปิดเป็น Gold Capsule นะครับ ซึ่ง เงื่อนไขก็คือนี่เลยครับ ออนไลน์ 20 นาทีจะได้ 1 แต้ม ถ้าหากใช้งาน VIP นะครับจะได้ 2 แต้มเนาะ แต่ถ้าย้ายแนวนะ ก็คือเวลาจะถูกรีเซ็ตไปเนาะ ก็คือนับหนึ่งใหม่ สมมติว่าผมอยู่ channel นี้ channel เดิมนะ10 16 ผมอยู่ครบ 19 นาที ผมยังไม่ได้แต้มใช่ไหม ผมย้ายไปแนว 15 มันก็นับหนึ่งใหม่นะ คือมันต้องไม่ใช่นับแต้มนะ นับเวลาใหม่นะจนครบ 20 นาทีถึงจะได้แต้มใหม่นะครับ อ่ะ แล้วก็มีเงื่อนไขนะ เปิด Silver Capsule กับ Gold Capsule นะ ซึ่งแนะนำก็เปิดอันนี้แหละ เก็บไว้เปิดอันนี้คุ้มกว่านะครับ มีโอกาสได้ EV Ticket เอาไว้ทำตำนานเนาะ แล้วก็มีโอกาสได้ของ ล้ำค่ามากกว่านี้แน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าหากมี VIP นะครับ ก็จะสะสมแต้มได้สูงสุดคือ 40 แต้ม นะ เหมือนตอนนี้เลยที่ผมสะสมครบมา 40 แต้มนะครับ แต้มจะถูกรีเซ็ตตอนตี 4ของทุกวัน ผมลองคำนวณง่ายๆนะ สมมติผมแค่จออย่างเดียว นะ 20 นาทีจะได้ 2 แต้ม นะครับ 20 นาทีได้ 2 แต้ม ก็ 40 แต้มนะครับ หาร 2 เท่ากับ 20 รอบ 20 คูณ 20 เท่ากับ 400 นาทีครับ 400 นาทีถ้าผมหาร 60 นาทีนะ ก็ตกประมาณ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงครึ่ง เกือบ 7 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ง่ายๆว่าถ้าเกิดผมมีไอเทม VIP ถ้าผมจอยเฉยๆ 6 ชั่วโมงครึ่ง 7 ชั่วโมงประมาณนั้นแหละ 6 ชั่วโมง 40 นาทีอ่ะกลมๆเลย ก็จะได้แต้มทั้งหมด 40 point นะครับ แล้วผมก็จะมีโอกาสมาเปิด อันนี้นะ เปิดเนี่ยโกเนี่ยได้ทั้งหมด 8 รอบนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเปิด 8 ครั้งเราจะได้อะไรบ้างนะครับ นะฮะ พร้อมไหม จัดไป เริ่มเลยปึ๊บ อันนี้อันแรกนะครับ ติ้งได้เท่าไหร่เนี่ย 60,000 เรนนะฮะ อันนี้อันแรกนะ จดไว้ก่อน อันแรกนะ 60,000 เรน 60,000 60K แล้วกันจะได้ไม่งง อันแรก รอบแรกนะครับ รอบที่2ครับ ว่าเปิดได้อะไร ปึ๊บโอ้โหกล่องไข่มุก กล่องไข่มุกขาวนะครับไข่มุกขาว อ่ะนี่นะครับรอบที่3ครับทั้งหมด8รอบนะดูซิว่าได้อะไรบ้างนะใน1วันเฮ้ย ได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว ร้อยพัน หมื่นแสนรอบที่3นะได้600,000นะ600K เรนนะ อ่ะ รอบที่4ครับไป จะได้นี้ไหม EV Ticket อ่ะโอ้โหรอบที่4ได้ กล่องเพชร กล่องเพชร รอบที่5นะครับ ผมเปิดต่อเนื่องเลย โอ้โหน้ำตาจะไหล รอบที่5ได้ 6,000 เรน ของดีๆไม่เคยได้นะ ไปรอบที่6ฮึบโอ้ได้อะไรนะ เกม เล็กนะ normal boost overdrive เกมนะ รอบที่6นะได้ รอบที่6ได้เกมBoost O Boost O นะฮะ รอบที่6นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมารอบที่7เรื่องอะไรมันคนอื่นเขาได้ดวงดีมาไม่ได้อย่างนี้ ไอ้นี่เดี๋ยวผมดูราคาก่อนเท่าไหร่ เกมบูทโอโอ้โห300,000 300,000ก็ยังดีนะไปต่อครับปึ๊บ รอบที่7แล้วนะ ปึ๊บโอ้โหกล่องไข่มุกดำ กล่องไข่มุก ดำนะฮะ อันนี้รอบ7แล้วนะ อ่ะ รอบสุดท้ายนะมี5 point สุดท้าย ไปเริ่มฮึบ ได้อะไรวะ โอ้โหได้ซ้ำมึงบ้าแล้ว อัน7การ8ได้ซ้ำ อ่ะ8ได้เกม Boost Over อ่ะนี่เลย ปิดนะฮะ1วันรอทั้งวันได้แค่นี้ <laughs> ก็ยังดีสายจอดจะได้จอดได้มีอะไรทำนะรอเปิดอีกแต้มตรงนี้เอานะครับเนี่ยอย่าลืมดูนะต้องกดด้วยนะแต่ว่าแนะนำให้กดอันขวามือนะ นี่ดูดิอันที่มันเปอร์เซ็นต์ แบบของแพงๆไม่มาให้เนี่ยไอ้กล่องตีบวกใหญ่นี่กี่บาทวะ กล่องตีบวกใหญ่ กล่องตีบวกใหญ่ 3,900,000เนี่ยโอ้โหกล่องตีบวกใหญ่ 6M ก็มีเนี่ยไม่ออก ออกมา 600,000 66,000โอ้โหได้ครบเลยยกเว้น6 ล้าน <laughs> แล้วก็ Rune Stone ก็ไม่ได้นะครับ rune นี้ก็แพงอยู่ไหม แพงอยู่ไหม rune เนี่ยอันละ120,000ไม่ได้ น้ำตาจะไหล รูนอันละ120,000ก็อันละแสนนะประมาณนั้นนะไม่ได้นะครับทำไมคนอื่นเขาได้ดีๆวะ <laughs> โอเคได้ประมาณนี้นะครับ ก็รอลุ้นครับก็คือเสมอว่าของฟรีแต่จริงไม่ฟรีนะ เพราะเราผมกดไอเนี้ย VIP นะครับ ถึงจะได้สิทธิ์ในการใช้แต้มคูณ2นะเป็น40แต้ม แล้วก็ให้ได้สิทธิ์การเปิดทั้งหมด8รอบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จบขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ก็ยังดีเอ้ยกล่องไข่มุกผมว่าแพงนะ เล่นไป กล่องไข่มุกกล่องไข่มุก ไข่มุก120,000ก็ยังดี ไข่มุกดำอ่ะ100,000เชี่ยมันราคามันตกจังวะ ไข่มุกนี้120,000 100,000 200,000 200,000นี้300,000 300,000 600,000มาวะอุ้ยได้เยอะนะ เอาจริงเดี๋ยวคูณเลย นับเลยแล้วกัน ก็เป็นเฉพาะเงินเนี่ยก็ได้660,000เงิน660,000ใช่ไหมเงิน660,000อ่ะกดไปก่อน เงิน660,000บวกกับเกมบูทโอ2เม็ดก็600,000บวกกับไอ้นี้2อันนี้ก็200,000เฮ้ย เท่าไหร่วะ นี่วันหนึ่งนะ1M 2 1M 3 M4 เฮ้ย M5 นะ ประมาณ M5 นะทำไปเล่นไปนะ เปิด8ครั้งใน1วันนะ ได้ประมาณ M5 นะ โอเค ประมาณนี้ครับผม ยังไงฝากติดตามช่องเจมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ